กัญชากัญชงปลดล็อกเสรีเรียบร้อยปลูกได้จะปลูกกี่ต้นก็ได้ ให้ปลูกแล้วใช่ไหมคะสุดท้ายปลูกแล้วสูบได้ไหมสูบในบ้านได้ไหมสูบแถวแถวบ้านได้ไหมหรือเปล่า
ก็ เธอเป็นคนเมืองอยู่คอนโดปลูกได้ไหม
แล้วคนเดือดร้อนเขาจะฟ้องเราได้ไหมต้องจดแจ้งแต่ทีนี้ในรายละเอียดเนี่ยมันยังมีข้อขัดกันทางกฎหมายนะคะก็คือพรบที่จะมาใช้ควบคุมเรื่องของกัญชายังไม่ผ่านสภาแต่ประกาศของสาธารณสุขออกประกาศออกมาแล้วว่าให้สามารถที่จะปลูกได้ในครัวเรือนความขัดแย้งนี้นะคะถือว่าจะเป็นคำถามใหญ่ๆของประชาชนว่าตกลงอะไรที่เราทำได้และเราทำไม่ได้ค่ะวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ใครหลายๆคนนั้นจับตารอดูอยู่แล้วก็การปลูกกัญชาต่างๆไม่ว่าจะเป็นการใช้ในครัวเรือนเพื่อประโยชน์ทางสุขภาพหรือว่าการจะปลูกในเชิงพาณิชย์ต่างๆเพื่อที่จะเป็นโอกาสให้กับผู้คนนะคะเรามาดูประกาศของกระทรวงสาธารณสุขซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายนนี้เป็นต้นไปค่ะพี่โอค่ะเรื่องของการระบุชื่อยาเสพติดให้โทษในประเภทที่ 5 พ.ศ. 2565 บังคับใช้วันนี้เป็นต้นไปนะคะ
ครับ
ให้ควบคุมนี่คือหลักการนะแล้วก็เนื้อหาสาระสำคัญ
เฉพาะ
ใช่เฉพาะ ให้ควบคุมเฉพาะสารสกัดจากพืชกัญชากัญชงที่มีสาร THC เกิน 0.2% อันนี้ที่เกินเนี่ยให้เป็นยาเสพติดประเภทให้โทษในประเภท 5 นอกเหนือจากนั้นถูกกฎหมาย
คือถ้าเกิน 0.2 ให้ยังเป็นสิ่งเสพติดเหมือนเดิม
ค่ะ ยาเสพติดใช่ใช่ค่ะ
แต่ถ้า ไม่เกิน ให้ถูกกฎหมาย
โอ้
บอกได้อย่างเดียวหลังจากนี้ไป กัญชา
ค่ะ
จะบานสะพรั่งครับ
ค่ะ
สีเขียวกำลังมา
ใช่แล้วก็จะเป็นโอกาสของใครหลายๆคนด้วยนะคะรวมถึงผู้ป่วยต่างๆที่จะรอรับการรักษาจากตัว CBD หรือว่า THC ด้วยถัดมาค่ะคุณผู้ชมคะกฎหมายนี้นะคะมีผลบังคับใช้แต่มีคำถามสำคัญก็คือว่าเรื่องของการควบคุม
ครับ
ร่างพรบกัญชากัญชงที่จะนำมาใช้ควบคุมการใช้ที่ไม่ถูกต้องค่ะพี่โอ มันยังไม่ผ่านสภาคือเอาพูดง่ายๆกฎหมายแม่ ยังไม่ผ่าน แต่การประกาศคือเรื่องของลูกเนี่ยออกมาใช้เสียแล้ว
ออกมาก่อน
มันเป็นความย้อนแย้งหรือเป็นความสับสนแต่อย่างไรก็ตามทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะเรามองว่ามันมีความคลุมเครือเรื่องของการสูบการสูบนี่คือการใช้นะพี่โอการปลูกได้มากน้อยแค่ไหนเอาไปใช้ทำอะไรแบบไหนเนี่ยถึงจะเป็นการใช้กัญชาที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ย้อนแย้งยังไง
ให้ปลูกแล้วใช่ไหมคะสุดท้ายปลูกแล้วสูบได้ไหมอะ สูบในบ้านได้ไหม
ก็ ได้
สูบแถวแถวบ้านได้ไหม แล้วคนเดือดร้อนเขาจะฟ้องเราได้ไหมเนี่ยคำถาม
ได้ การเมืองทำอะไรได้ทุกอย่าง
อ่ะอย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมคะคำถามที่คุณอนุทินได้ตอบผู้สื่อข่าวเมื่อวานนี้โอ้โหคนจับตาดูกันเยอะมากมาดูก่อนเรื่องของการปลูกการใช้และการนำเข้า
ครับ
ปลูกกัญชาถูกกฎหมายประชาชนปลูกได้ในครัวเรือนนะคะพี่โอเพื่อรักษาและก็ดูแลสุขภาพได้กี่ต้นก็ได้เพราะนี่มันอยู่ในโครงการ1ล้านต้นของกัญชาไม่ต้องขออนุญาตแต่จดแจ้งผ่านแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่าปลูกกัน ปลูกในเชิงพาณิชย์ต้องขออนุญาตปลูกในเชิงใช้ครัวเรือนลงทะเบียนในแอปพลิเคชัน
ถ้าไม่ลงได้ไหม
ถ้ามีใครไปเจออ่ะ ถ้าตำรวจไปเจอ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ปลูกได้ไหมทำได้ไหม
แอปพลิเคชัน มิใช่เป็นเครื่องมือครับ ถ้าคนบ้านผม
ค่ะ
ไม่มีมือถือไม่รู้จักแอปพลิเคชันปลูกได้ไหม ปลูกได้ครับ
ปลูกได้แต่ว่าก็แค่ไม่ได้ไปจดแจ้งแค่นั้นเองใช่ไหมพี่โอแต่ว่าถ้าอยากจะทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย
ใช่ ก็สิ่งที่เขาก็ไปบอกไว้เตือนไปจดแจ้งซะ จดไม่เป็นแจ้งไม่เป็น
ทำไงอ่ะหาคนทำได้ไหม
handmade ได้ไหม
handmade ได้ไหมกระทรวงทำให้เหรอเจ้าหน้าที่ทำให้ไหมคะ
handmade ได้ไหม
ได้ไหม
อย่าจับเขาเชียวนะ
จับไม่ได้นะ
จับไม่ได้เพราะกัญชามันเสรี
จับไม่ได้ ใช่นี่แหละเป็นปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะคะ
ต่อมาเอาผลิตภัณฑ์กัญชาไปใช้ได้ป่ะ
อย่างไรก็ตาม อ่ะอันนี้
ปลูกแล้วเนี่ยไปผลิตได้ไหม
คือต้องบอกว่าของบ้านเราเนี่ยนะคะถ้าหากมีเมล็ดพันธุ์ต่างๆปลูกใช้ในครัวเรือนนี่ไม่มีปัญหาพี่โอแต่ว่าถ้าหากจะนำเข้า
ครับ
เมล็ด
ไม่ได้
นำเข้าเนี่ยนะคะช่อใบกิ่งก้านคือตอนนี้ไม่ต้องขออนุญาตเรื่องของพรบยาเสพติดนะแต่ว่ามันต้องไปขออนุญาตตามพรบพันธุ์พืช
และพรบยา
คือถ้าจะเอาพวกนั้นเนี่ยมาทำยาต้องผ่านพรบยาทำอาหารต้องผ่านพรบอาหารผ่านเครื่องสำอางปัจจุบันมีแล้วนะคะครีมทาหน้า ก็ต้องผ่านพรบเครื่องสำอาง
ครับ
เป็นขั้นตอนไปนะคะอย่างไรก็ตาม
สูบได้ไหม
อันนี้แหละพี่โอหลายคนถาม สนใจไหมคะ <laughs> สนใจเหรอคะพรบกัญชากัญชงเพื่อควบคุมใช้ในทางที่ไม่เหมาะสมยังไม่ผ่านสภา ตกลงสูบได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
เอาปลูกทำไมล่ะเขาปลูกเพื่อสูบ
แต่นี่นะพี่โอนะแต่เมื่อวานคุณอนุทินก็พูดถึงคือใช้เขาเรียกว่าอะไรคะใช้ จริยธรรมในการพิจารณาดูว่าจะสูบหรือไม่สูบในบ้านน่ะ
อะไร อะไรคือจ
ไม่รู้
ริยะ คือการประพฤติปฏิบัติที่ดี
ค่ะ
จริยธรรม
ค่ะถูกต้องตามหลักศีลธรรม
ขอประชาชนแล้วนะนักการเมืองต้องมีจริยธรรมด้วยนะ
นั่นน่ะสิอันนี้สำคัญ
สำนึกที่ดีของคุณนะ
ค่ะ ตกลงสูบได้ไหมอ่ะ
ได้
สูบที่บ้านได้แต่สาธารณะไม่ได้นะ
สาธารณะ
ไม่รู้
ไม่รู้นี่เดือนไหนนะเนี่ย
อะไรมิถุนายน9
ตอนนี้
มิถุนายนวันนี้ดีเดย์วันแรก
วันแรก
ของการให้เสรีกัญชาปลูก
รัฐบาลนี้จะอยู่กี่ครบวาระเดือนไหน
ท่านนายกก็บอกว่าจะอยู่ยาวใช่ไหมล่ะ
มีนา ปีหน้า
ปีหน้ามีเวลา
มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนา
10 เดือน
10 เดือน เธอบอกอะไรนะกฎหมายอะไรนะยังไม่ผ่าน
กฎหมายเรื่องของการควบคุมการใช้ที่ไม่ถูกต้อง
ยังไม่ผ่าน
ยังไม่ผ่าน
ประกาศกระทรวงออกแล้ว
ออกแล้วค่ะผลบังคับใช้แล้ว
มิ ถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรา
กุมภามีนา 10 เดือน
กุมภามีนา 10 เดือน 10 เดือนจะครบแล้วใช่ไหม
ระหว่างนี้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันแต่อย่างไรก็ตามใครที่สนใจนะคะคุณผู้ชมคะเพราะว่าทางองค์การอาหารและยาก็มีขั้นตอนมาให้วันนี้เอาขั้นตอนมาให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยไปลงทะเบียนไปจดแจ้งตามวัตถุประสงค์แล้วก็รับเอกสารจดแจ้งทางอิเล็กทรอนิกส์ใครมองภาพไม่ออกถัดไปเลยค่ะไปดูค่ะในแอปพลิเคชันนะคะติดตั้งบนแอปพลิเคชันผ่านมือถือหน้าตาจะเป็นแบบนี้นี่พี่โอคือหน้าตาแอปพลิเคชันจะเป็นแบบนี้แต่ว่าไส้ในถัดไปเลยค่ะ
กดปึ้ม
นี่ก็จะมีเลยลงทะเบียนเข้าสู่ระบบก็จะมีข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆลงชื่อเข้าใช้ระบบนี่คือต้องจดทะเบียนก่อนนี่พี่โอจดทะเบียนเสร็จปุ๊บกรอกรายละเอียดคุณปลูกกัญชงปลูกกัญชาใช้เพื่ออะไรกดถัดไปนะพอเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะถามเราว่าใช้ส่วนตัวใช้การแพทย์แผนไทยหรือว่าใช้ในเชิงพาณิชย์แต่บ้านทั่วๆไปเนี่ยก็คือใช้ส่วนตัวอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ก็จดลงไปเนี่ย
จดลงไปกดตึ้งยืนยัน
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ได้ใบอิเล็กทรอนิกส์จดทะเบียน
นี่คือกัญชาที่ต้องจดแจ้งทางอิเล็กทรอนิกส์ครับ
คือจริงๆนะพี่โอนะ
น่าประหลาดใจมาก
ค่ะ
กัญชา
ค่ะ
กลายเป็นเรื่องที่ใหญ่ของประเทศไทย เธอรู้ไหม
ค่ะ
กัญชาพืชเศรษฐกิจใหม่กลายเป็น popular แต่พืชเศรษฐกิจที่ดั้งเดิม ปลูกข้าวลงทะเบียนแบบนี้ได้ไหม
<laughs> เป็นคำถามที่ดีมาก
อ่ะ
ถ้าแบบนั้นเนี่ยเราจะรู้ทันทีเลยว่าเรามีชาวนาจริงเท่าไหร่ปลูกได้ปีละกี่ไร่ เท่าไหร่ผลผลิตยังไงปลูกรอบหนึ่งปีหนึ่งกี่รอบทำไมไม่ทำมาพี่โอ
หมอหนูทำหน่อยดิ
เขาอยู่กระทรวงสาธารณสุข
เอ้าก็ในเมื่อทำกัญชาได้ทำอย่างอื่นก็ได้ครับ
อันนี้เป็นโมเดลให้เอาไปใช้
เห็นไหม กัญชาเป็นพืชใหม่ที่ปลดเปลื้องจากสิ่งเสพติด
ค่ะ
มาเป็นพืชเศรษฐกิจ
ค่ะ
และเปิดทางให้ประชาชนปลูกกัน
ค่ะ
เพื่อ บำบัด รักษา
ดูแลสุขภาพ
ดูแลสุขภาพ
ใช่
และเครื่องสำอางเวชภัณฑ์อื่นๆข้าว
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ปากท้องกินทุกวัน ไม่มีแอปพลิเคชันทำเลย
เขาอาจจะมี Database ของเขานะสำหรับกระทรวงเกษตรแต่ว่าเราอาจจะไม่เห็นนะคะอย่างไรก็ตามถ้าหากไม่มีแอปพลิเคชันเขาก็บอกว่าไปลงผ่านเว็บไซต์ยังไงก็ต้องเป็นแบบเว็บไซต์อิเล็กทรอนิกส์นะพี่โอนะคะภาพรวมทั้งหมดนี้
แล้วชาวบ้านเขาจะทำได้ไหม 2G ยังมีอยู่ไหม
มีอยู่แต่น้อยมากแต่ก็ยังมีอยู่
3G ยังมีไหม
3G ปัจจุบันเราใช้
ผมว่ายังมีเป็นร่วม5 ล้าน 6 ล้านคน
ที่ยังใช้แบบธรรมดาอยู่
แล้วถ้าชาวบ้านปลูกไม่ลงแอปพลิเคชันทำไง
นะคะ เดี๋ยวรอดูกันแล้วว่าจะมีปัญหาตามมาหรือเปล่า
เธอเป็นคนเมืองอยู่คอนโดปลูกได้ไหม
ปลูกได้สิ
เห็นนะ
ปลูกได้ไหมปลูกได้ เพื่อปลูกเนี่ยได้แต่จะรอดไหมอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะคะหมายถึงว่ากัญชาน่าจะรอดหรือเปล่าเพราะว่าปลูกยากพอสมควรนี่เป็นภาพรวมแล้ววันนี้ดีเดย์แล้วสารภาพจริงๆว่าไม่คิดเลยว่าประเทศไทยจะผลักดันเรื่องของกัญชาให้เป็นกัญชาเสรีได้อีกขั้นหนึ่งแบบนี้พี่โอ
เขาบอกเป็นมิติใหม่ใช่ไหมปลดล็อกพืช
ค่ะ <laughs> อ่ะนะคะคุณผู้ชมคะ